นี่นะครับเดี๋ยวผมจะ test ค่าคันเร่งนะครับ ที่ผมไปใช้เป็น volume นะครับ แล้วผมจะลองบิดดูนะครับ เนี่ยค่า ผมบิดแล้วนะครับ ค่ามันเนี่ยค่อยๆขึ้นนะครับ ขึ้น แต่ไม่ได้แค่ 19 เนี่ย แสดงว่าโปรแกรมในกล่องกับคันเร่งที่ผมใช้เนี่ยไม่ match กันนะครับ แต่ผมยังไม่แสดงว่าที่ตัวรถอาจจะต้องเป็นคันเร่งอีกชนิดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ชนิดที่ผมใช้อยู่เนี่ย เพราะว่าถ้ามันถูกกันปุ๊บเนี่ยเวลาผมบิด บิดปุ๊บเนี่ยมันต้องได้100%นะครับ ค่า คันเร่งเนี่ย อันนี้เป็น test ก็เดี๋ยวผมต้องส่งไปก่อนนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าที่ตัวรถเนี่ยใช้คันเร่งแบบไหน แต่เบื้องต้นคือมันทำงานได้แล้ว แต่ถ้าต้อง จริงๆแล้วมันต้องตั้งส่งคันเร่งมาด้วยนะถึงจะได้เซตไปทีเดียว แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ เพราะว่าอันนี้มันรับรู้ input แล้ว แล้วมันก็สั่งงานแล้ว รับรู้ค่าแล้ว แต่เพียงแค่มัน เพราะว่ากล่องตัวนี้มันให้รับ คันเร่งได้หลายชนิดนะคันเร่ง ITS คันเร่งเป็น pot คันเร่งเป็น5โวลต์นะฮะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถจีนอ่ะจะ5โวลต์ไง แต่ของผมจะใช้เป็น volume ไง ซึ่งมันไม่ match กัน โอเคครับ